มาครับทุกคนวันนี้ผมแนะนำร้านอิ่มอร่อยนะครับ ชื่อร้านอิ่มอร่อย เมนูแนะนำข้าวแห้ง พริกเกลือ ของทะเลรวมทะเลรวมทะเลมาแบบจุจุใจใจเต็มคำทุกเมนู บรรยากาศดีร่มรื่น ผักสดปรุงใหม่อันนี้ก็คืออะไรอะนี่มันคือเลือดหมูนี่เอง นะ ของสด ของดีของสะอาดแนะนำเลยครับร้านนี้อิ่มอร่อย อยู่ บางละมุงสิบเส้นสุขุมวิทนะฮะเนี่ยร้านไป อยู่ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะฮะ ก่อนถึงซอยอาราเซียนนะครับร้าน อิ่มอร่อยหาไม่ยาก นี่ฮะเมนูที่ผมสั่งวันนี้ก็คือข้าวแห้งเลือดหมู สวัสดีครับ พบกับ รายการ proton พาชิมกับช่องทางการติดตามของเราครับ proton islove channel วันนี้มาร้านอิ่มอร่อยโอ้โห นานแล้วไม่ได้เจอทุกคนเลยคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะ วันนี้แนะนำเมนูคือเขาบอกว่าข้าวแห้ง ร้านอิ่มอร่อยนะข้าวแห้งเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้เลย ก็คือ มีไข่คน ใส่หมึกใส่ปลาใส่กุ้ง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกระเทียม ความหอมดูมันกัน อือหือ หอมมากทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ยทุกคน แล้วก็ร้านนี้ ก็มีเมนู signature ก็คือเป็น เลือดเลือดหมูเนาะ เนี่ยมันก็จะมีหมูชิ้นมีไส้อ่อนมีตับมีเลือด ชิมน้ำก่อน อันดับแรก อืมน้ำซุปมีความนัวๆเลย โอ้มาใหม่เลยอันนี้คือผัดพริกเกลือเนาะ ใช่ไหมครับ ผัดพริกเกลือเนาะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ดาว พริกเกลือทะเล โอ้ดูสีสัน color ที่โอ้สีคัน color น่ากินมาก ไข่ลาวาด้วย ตามคอนเซ็ปต์ดมก่อนฮะ ดมแล้วสดชื่นโอเคกินได้ เดี๋ยวไปลองชิมกันเลยดีกว่า ดูความ ดูความอร่อย สมชื่อว่าอิ่มอร่อย อ่ะยังไม่ต้องใส่เบสเลยนะ ไปครับ อืม ตัวนี้ไม่ต้องใส่เผ็ดเลยเพราะมีความพริกเกลือมีความเข้มข้น ความหอมหวาน ลงตัว ดีกับข้าวกำลังดีเลย พักก่อน มาแล้ว ข้าวพริกเกลือมาดูดิ ดูสิหมึก หมึกแน่นอนมากเลย ไข่คนหมึกด้วย ตัวนี้ต้องใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ลองดูนะ ทำโตๆเลยนะ มาฮะ ดมดูแล้วก็แดกครับ อืม ข้าวแห้ง อร่อย แวะไปผ่านมาผ่านมาครับ เส้นสุขุมวิท ตรงข้ามกับปั๊มปตท ข้างหลังผมเห็นเลย ร้านตรงข้ามกัน ก่อนถึงซอยอาราเซียนร้านนี้เปิดใหม่ งานแล้วนะฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปแยกย้ายพวกมึง